สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้กลับมาพ้อแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ ในเวลา 1 ทุ่มนะครับ ของวันที่ 28 มีนาคม 2568 นะครับ ผู้ใดเข้ามาก็สาธุเด้อครับเด้อ สำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ ของปู่องค์ดำนะครับ ให้ไปตำลาวนะครับ วันนี้นะครับ ปู่เพิ่นเขียนให้นะครับ เอาสมุดปากกามาจดไว้เด้อครับเด้อ ปู่เพิ่นเขียนให้นะครับ 740 นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของปู่องค์ดำนะครับ ก็อย่าลืมตัดวินวินสองตัวเด้อครับเด้อ สำหรับตัวเลขรัฐบาลไทยนะครับ กับคนนอนนานะครับ เพิ่นมีแนวทางให้นะครับ เป็นตัวเลขนะครับ 490 นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ รัฐบาลไทย 1 เมษายน 2568 นะครับ คนนอนนาเพิ่นได้ตัวเลขนะครับ 490 นะครับ มื้อนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับคุณยายพินนะครับ คุณยายพินถอดรหัสนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ คุณยายพินเพิ่นจะมีแนวทางให้เลขตัวใดนะครับ ไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อครับเด้อ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ คุณยายพินได้บนล่างนะครับ 63 และ 32 นะครับ ผู้ใดเข้ามาก็สาธุเด้อครับเด้อ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ เป็นตัวเลขแนวทางของคุณยายพินนะครับ คนนอนนานะครับ รัฐบาลไทยนะครับ 490 เดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อครับเด้อ ความฝันของคุณยายพิน เพิ่นจะมีแนวทางให้เลขตัวใดนะครับ
แม่ได้แบบฟุกงวดก่อนก็ 54 ก็ได้
เอาแม่ถืกติ
ถืกงวดนี้ว่าหันได้สามโตสามใบ
โอ้
ได้แบบฟุก
ได้แบบว่าเขาเจ้าบ่เอาเลยได้
ไอ้บ่แม่น แม่มัก 10 แม่มัก 61 ไปดึง 61 ทางหน้ามันเป็น 927
ค่ะ
แล้วแม่มัก 09 มันทางหน้ามันเป็น 309
โอ้ จ้า
แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้นำไรนำเลข เพราะว่างวดว่าหันบ่ยอมบอกไผว่าแต่เจ้าของหมดเหลือ 70 ใบ
ฮะ
บ่ได้สามตัวนี่ตาย
โอ้
70 อันงวดก่อน 50 งวดว่าหัน 70
ลอตเตอรี่
เลขเหลือนั่น
เหลือตั้งว่าหลาย
เออ แต่ก็บ่ถืก ก็แจ้งบ่ได้สามตัวที่แม่คัดเอาไว้นั่นล่ะ
โอ้ ที่ว่าแม่เอาไว้แล้วน่ะนะ
เออ
โอ้
อันนี้ค่ะ แม่เลือกไว้ต่างหากที่แม่ได้
ค่ะ
กับ 54 งวดก่อนกับมันบ่ได้หลาย ได้สองใบหนึ่ง
จ้าแม่
ถูไถไป โอ้ แม่เกือบตายสองงวดนะ ถ้าบ่ได้สามตัวว่าหันสำรองหมื่นกว่านะตาย แต่ว่าแม่บอกคนว่าหมดอยู่
ค่ะ
ย่านเขาสมน้ำหน้าเฮา เขาแฮงซังเฮานะ
เฮาก็ย้านเขาเจ้าว่าให้เฮาเนาะ
แม่น
ว่าบ่มีความสามารถที่สิขายจนหมดเนาะ บางเทื่อเฮาก็สู้เต็มที่แล้วเนาะแม่เนาะ
เต็มที่แล้ว เต็มที่แล้ว หนองอ้อยบ่เคยเข้า เข้าหนองโดน ออกหนองอ้อย สร้างแสนไปหมด งวดว่าหั่น
บ่ให้แม่คือไปเก่งแท้งวดวะ
ไปทางลัดมันบ่ไหวอ่ะ
โอ้ เฮาอยู่กับที่ไม่ได้เนาะ มันต้องสู้เนาะแม่เนาะ
แล้วมันตรงวันอาทิตย์วันเสาร์ได้ งวดก่อนวันเสาร์ งวดก่อนวันอาทิตย์ งวดนี้สิไคอยู่ แต่ว่าก็บ่ทันว่าใกล้สิหมด จ้ะ แต่ก็มันตรงวันอังคารในบัดนี้ แต่แม่บอกเด้อ เลขอัน เลขแม่ฝันเอาเด้อนี่เด้อ
เอาเลข
เลขหนังสือ ฝันว่าแม่ แม่ฝันว่าแม่ไปนอนนำพระ นอนนำพระ พระคนโยงๆ นี่เด้ สะดุ้งตื่น เอ้า กูคือนอนอยู่นำพระ
ค่ะ
พระวัดรังสีแม่ก็บ่เคยเห็น ก็สิรุ่นบุญธรรมนี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นใส่ผ้าไอ้นี่
ผ้าเบี่ยง ผ้า
กับสรงเพิ่น แม่นั่นนุ่งสิ้นเสื้อผ้าอยู่ๆ สิล่ะ
ค่ะแม่
แม่ตีใส่ 84
แม่ตีเลขเลยเลย
เออ แม่ตีแล้ว ฝันนะ แม่ดึงไว้แล้ว 84 แต่ใต้ดินแม่เพิ่นได้ซื้อ
หมายความว่าพระเป็นแปด ผู้หญิงเป็นสี่บ่คะแม่
แต่ว่ามันบ่ได้เอาหยังกัน ถ้าเอานั่น แม่ตีใส่ 64 อยู่ แต่นี่แม่ตีใส่ 84 แต่ศูนย์นั่น แม่มัก 09
09 บ่งวดนี้
เออ แม่มัก
เลขชอบ
เออ แต่อยู่ในหนังสือก็ 09
ในตำรา
เออ
บ่ได้เปิดตำราโดนแล้ว หรือว่า
บ่ได้เปิดเลย เพราะว่ามันเสียเส้นใจสองงวดแล้ว
เข้าใจ
แล้วก็มันก็มา เข้าใจ เมื่อย
กะคุณแม่กะปกติคุณแม่นั่นเพิ่นจะมีตำรานะคะท่านผู้ชม แต่ว่าเนื่องด้วยว่าคุณแม่เพิ่นเฮ็ดงานเมื่อย มันบ่มีเวลากับอารมณ์ที่สิมาเปิดนะ
เลขก็เหลือสองงวด
ค่ะ
งวดแรก 50 งวดนั้น 70 งวด 54 นั่น 50
ค่ะแม่
งวดว่าหัน 70 แต่บุญมาหล่นทับซะ แต่งวดนั้นมันหล่นหน่อย หล่นสองใบ
หล่นสองใบมันบ่พอย่ำแล้วเนาะ
บ่พอเด้ นี่ก็ 09 แม่มักตัวนี้ล่ะ
84 กับ 09 เด้อพี่น้อง ฝันเห็นยาคู
เอายาคูเป็นพระเข้าธรรมดานี่รุ่นจังซี่ล่ะ
ค่ะ
ฝันตอนตี 5 สะดุ้งตื่นเนาะ ตายแล้ว เขาก็บ่ได้ในหูตี 5 แล้ว เจ็บท้ายแล้วล่ะ เออ
ฝันคอนสิแจ้งแล้วแม่
ฝันคอนสิแจ้ง ฝันเมื่อก่อน
ฝันเมื่อก่อนนี่ ค่ะ
ไอ้ยังมานั่งคิดกับสันแม่ก็บ่ดึง 84 ไว้เลยนะ แม่ดึงไว้แล้ว
แม่ดึงไว้แล้วบ่นี่
เออ 8448
โอ้ 8448 ดึงไว้แล้ว
90
สองคู่อันนี้ จดให้เอฟซีเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง อ่ะ ใครเข้ามาจะได้
มาลุกขึ้นมาตี 6 ตี 1 ข่าวตามจริงต้องลุกตี 4 ครึ่ง
ค่ะ
ตี 5 แล้ว ไปตาย ตาย ตาย หุงข้าวบ่ทันละบาดนี่
อันนี้ฝันว่าแบบนี้แม่ก็เลยตีเป็นตัวเลข
เออ เป็น 84 เป็นตัวเจ้าของเป็น 4 พระเป็น 8 ไหม พระยางโยงโยงไหม บ่แม่นพระพุทธรูปใช่หยังไหม
ค่ะ แล้วบัดนี้ตัวเลข 09 ก็คือ
เลขในหนังสือตัวนี้
อ๋อ เลขในตำรา
เออ ในตำราตัวนี้ 09 นี่
เลขความฝันนะคะ ฝันเห็นพระนะคะ มานอนกับคุณยาย ก็คุณยายตีตัวเลขคือ 8448 ส่วนเลข 0990 ตามตำรา ตำรากะยายพินก็คือเบิ่งผู้เดียว บ่ได้ให้เบิ่งคือแต่ก่อน เพราะเพิ่นยาก ก็คือเพิ่นเบิ่งตำรามาแล้วได้ 0990 เนาะ
เออ
ส่วนเลขหลักร้อย แม่ให้ใส่เลข 5 ใช่ไหม
มันมี 5 นำอยู่
อ๋อ
ก็เลยใส่ 5 เข้าไป ค่ะ ให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งอันนั้นล่ะ เบิ่งไอ้ที่ยายฝันนั่นล่ะ บ่เคยฝันจักเทื่อ
ว่าจะได้กับแม่
ฮะ 84 กับ 48 เด้องวดนี่
ค่ะ 84 กับ 48 ค่ะ ก็จะเป็น
ตาราง 0990
จะเป็นเลขความฝันเนาะแม่เนาะ
เลขฝัน
โอ้
ฝันพระมานอนนำ
ค่ะ
ไอ้ห้าตัวกับ 5 48 แน่นอน
ห้าตัว
แต่ยายมัก มักอีหลีนี่
แต่ยายมักตัวใดยาย
มัก 48 84 อย่างว่า
อ๋อ สำหรับตัวเลขที่คุณยายชอบนะคะท่านผู้ชม ก็จะเป็น 4884 บ่แม่
จ้ะ เอาไปหมดอีกบ่มื้อนี่ลูก
อ่ะ เป็นตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้หลักร้อยหลาย
ว่าจะได้ก็แม่
เอาเขาเอาหลักไอ้ร้อยเนี่ยเป็นหลักเลข 5 หลาย ตอนสิเขามาบ้านขมิ้นก็ซื้อ 589 หายัง แต่ขอยมี 5 เป็นเลขหลักร้อย
อ๋อ
คนซื้อหลายอีหลีงวดนี้
ซื้อหลักร้อยนี่ให้มี 5 ติดไว้
ก็ซื้อหลายอีหลี
548 509 ได้ป่ะแม่
ได้ แล้วแต่มัก
ค่ะ
ก็แล้วแต่ผู้เขามักใส่ ผีบอกหนคนบอกถืก
จ้า ผีบอกหนคนบอกถืก อ่ะ สาธุเด้อพี่น้องนะคะ เป็นตัวเลขของคุณยายพินนะคะ ให้เอฟซีเฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อพี่น้อง กะสิมีเสียงเล็กๆ น้อยๆ พี่น้อง
ขายของเก่า
ขายของ ขายของเก่า ขายขวด น้องมิวเพิ่นเก็บขวดค่ะ
เอาอันนั้น ของหน้าเอาเมื่อบ่ผิดกฎหมาย
ค่ะ เอาของบ่ผิดกฎหมายพี่น้อง อันใดเป็นเงินเอาหมด อ่ะ คลิปนี้ก็หวังว่าให้เอฟซีที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็ให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ สำหรับท่านไหนที่ชอบตัวเลขหรือว่าชอบความฝันนะคะ เป็นแนวทางของคุณยายพินนะคะ ก็ฝากด้วยเด้อพี่น้อง ขอให้โชคดีมีโชคลาภ 8409 นะคะ แล้วก็สามตัว 548 นะคะ
ครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขความฝันของคุณยายพินนะครับ ในงวดวันที่ 1 เมษายน 2568 นะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอโชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ สำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของคนนอนนานะครับ เพิ่นก็ให้มานะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เพิ่นให้มานะครับ เป็นตัวเลข 490 นะครับ ก็พิจารณาเด้อครับเด้อ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ สำหรับแนวทางตำราวันนี้ปู่องค์ดำให้มานะครับ 740 นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ ขอให้โชคๆ มั่นๆ นะครับ สวัสดีครับ